สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสุหมองสุบอนครับผม มื้อนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่ลมแห้งๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พ่อใหญ่ชายก็ได้แล่นว่าววงเดือนขนาด2 เมตรไว้ แต่ว่าตอนแล่นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม แล่นก็ไม่ใช่แป้งเพราะว่า ตอนนั้นมันลงข้างต้นเชือกมหาภัยคือเก่า ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม วันนี้พ่อใหญ่ชายก็แล่นขึ้น ขาดจงฟองใจแปลงสภาพบ่สมบูรณ์แล้วบ่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม <laughs> อันนี้ก็ผู้ติดตามครับผม ผู้ติดตาม เดี๋ยวสิว่าให้เบิ่งเบาพ่อใหญ่ชายตอนนี้สนุขาดเรียบร้อยพี่น้อง มิดจีรี อยู่น้ำกัน หากันแพงกันคือเก่าแล้วมัน <laughs> พูดครับ นี่ครับผม ว่าวพ่อใหญ่ชาย กำลังตีลังกาปานนักยิมมาโหลดพุ่นเอาเข้าไป <laughs> จนกล้องน้ำบ่ทัน <laughs> เอาเข้าไปพุ่นอะ ตีลังกาปานนักยิมครับผม สนูขาด สนูขาดเรียบร้อย สนูขาดเรียบร้อย ตีลังกาปานนักยิมครับผมบัดนี้ เอาตีลังกาอยู่นี่เบิดคืนแล้วคือเบิ่งส่ง <laughs> เอาเข้าไป เอาเข้าไป ว่าวดวงไหมครับพี่น้องผม วงเดือนตัวใหม่ คนตีลังกาเอาตีลังกาตีลังกา ตีลังกาเข้าไป <laughs> อยู่ได้เบิดคืนเมืองเมืองท่ง <laughs> ว่าพ่อใหญ่ชายบ่คือบ้านคือเมืองเขาครับผม <laughs> เอาตีลังกาอยู่นี่เบิดคืนบัด สนูขาด <laughs> เอาเข้าไป ขอโทษพี่น้องกล้องมันสั่นเจ้าหน่อย เอาเข้าไป เอาเข้าไป ตีลังกาอยู่นี่เบิดขึ้นบาดนี้เอาเอา เอา ทุกคนอ่ะ โลกงอนใส่ผู้บาดให้กล้องกันนำบ่ท่าน เอา ถ่ายนำบ่ท่านครับพี่น้องผม พูดอ่ะ ตีลังกาอีกแล้ว ตีลังกาสนั่นสะเนือง เอาเข้าไป เอาเข้าไป ตีลังกาอยู่นี่เบิดขึ้นแล้วครับผม <laughs> สนุกกะขาด <laughs> ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้มีสำนีครับ สวัสดีครับ ปวดเอ็นข้อ